ฉันก็เลยบอกว่า
ตะโกนว่าชาแนล
ตะโกนไหม
ชาแนลเนี่ย
ชาแนล
ชาแนล
ฉันก็เลยบอกว่าเดี๋ยววันเกิดเบสอ่ะฉันจะซื้อให้เซตหนึ่ง
อุ้ย
เออ
คุณผู้ชม
เลิศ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 
แต่อาจจะไม่ได้รุ่นนี้อาจจะไม่ได้รุ่นนี้เพราะว่ามันก็จะเป็นคอล
เบสเกิด
ได้
เลคชันใหม่ๆ
ได้ค่ะ
แม่เบสเกิด
อะไรนะเบสเกิดยังไงนะ
พฤษภา
เบสเกิดพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
ส่วนผู้ใหญ่อ่ะฉันซื้อให้ทุกปี
แม่แล้วผมไม่ได้อะไรเขาได้อะไรเขาได้อะไรกัน
แล้วทำไมมาตรง ทำไมมาตรงผมนี้ล่ะ
เดี๋ยว คือตอนนี้
ฉันซื้อให้
บิ๊กบอกว่าทุกคนได้หมดจะยกเว้นบิ๊กแล้วนะ
ไม่ผมได้เสื้อหลุยทุกปีปีละตัวอยู่
ฉันซื้อให้ทุกปี
ทีละตัว
ปีละตัวฉันซื้อให้ทุกปี
แต่ปีนี้จะมีความพิเศษเพราะอะไร
ปีนี้เอาอย่างอื่นเลย
ปีนี้ก็มันก็
เพราะว่าวิกซีจะทำให้
เอาอะไร
ตอนนี้คลิปอะไรแค่แท็กแฟชั่นแม่เฟิร์นหรอ
ใช่
ใช่แฟชั่นเขาบอกว่าแฟชั่น
บิ๊กรอบนี้พี่เฟิร์นจะซื้อให้1โหล
ฮะโหลหนึ่งคือ
ตัวละ 50,000
เกือบล้านเลยนะ
ตัวละแสน
เกือบล้านเพราะว่าฉันซื้อให้เขาแต่ แบบตระกูลอะ
เออ
ดุยอย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็ไม่เคยได้ซักเพราะว่าไม่กล้าซัก
นางไม่กล้าซักนางไม่เคยซักจริงๆนะนางไม่กล้าซัก
เออ
นางกลัวมันแบบว่า
กลัวเขาสั่งไม่ได้กลัวเขาสั่งไม่ได้
รูดซิปทำไมก่อนโอ้ย
ก็มันอะไร
แต่ละอย่าง